บริเวณโดยรอบ บ้านของ นายแวว ผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุ อุ้มฆ่า2 ศพ
นี่
ไหนอยู่ไหน อ้าวนั่งนั่งนั่ง
อะไรในของพี่บูน
นั่ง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  เอาหัวออกไปดิ หัวออกไปที่ของผม ไปเลยดิ เดี๋ยวที่ ถือแต่ถือหน่อย ตังดิตัง
ไม่
เหมือนเดิมเลย
ไม่เป็นตรง
เหมือนเดิมเลยนะเรานะ กระสุนปืน ไหนแวว
ปืนยังไง
ปืนอะไรกัน นั่ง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 ช่วยไปดิ
อยู่นี่กับไม่รู้ใครหลักกันเลยเขาไม่มีอะไรห้องนี้น่ะ
ลาวนี่เนี่ยแวว
มีจริงไอ้เหี้ยเท่เลย
9 มมแล้วอยู่ไหน
ไม่มี9 ม ไม่มีผมมีทั้งมาเจ็ดใครเลยกัน
ที่มันก่อนยิงหนองบ่าวบอกไหน
ทั้งมาเจ็ด
ยิงหนองหมามัน
ครับ
อยู่ไหน
เดี๋ยวให้กันที่กันเลย ให้กันที่กันเลยเล่นเล่นไล่ล่ะ
ตัวทัพเราอยู่ไหนตัวทัพเราอยู่ไหนน้อง ตัวทัพเรา ตัวทัพรุ่นไหน
ในห้อง
แววเจ้าเดิมลาแววพฤติกรรมเดิมเลยเขา
ซึ่งคนอื่นมันต้องได้บ้างเลยนี่
ทำปืนอะไรไม่ต้องใช้อะไรต้องใช้อะไร
บอกยาวเหรอ
เรื่องอะไรต้องใช้อะไร ต้องใช้อะไรนะ
เล่นนี่
อ๋อ
มันจะมวน
มึงทอดแล้วมึงแค่แล้ว
ผ้าไปจีได้เลยไม่เลยนี่ว่าใครทำมัน
มึงไล่แล้ว
ต้นประกอบต้นประกอบเองใช่ไหม
แล้วก็แบบ นู่นบ้านไต่มันน่าอยู่ในห้องนี้
ซึ่งในลูกไอ้นู่นติดหลังไก่มันนะไก่มันนะ
เรานี่ทำปืนตลอดเลยนะแววนะอ่ะน้อง <laughs> ฮะชอบกับปืนชอบจริงเหรอ ชอบเหรอ เปลี่ยนแล้วกี่วันกี่รอบเปิดเรา เกี่ยวกับปืนตลอดทำปืนตลอดเลยนะ
โอเค
แววมึงจ่ายเลยไหม
ฮะ
จ่ายเลยไหม
ใช่เลยนี่ไงรถเครื่องเราตรงนี้เนี่ย
รถยนต์รถเลย
ฮะบ้านนี่เลย
นี่จุดลังไก่
จุดลังไก่
ลงกระบ้านลงเลย
วีโว่
วีโว่ซี่เลย
สีดำ
สีประตู
สีประตู
ห้องใครอยู่ตอนนั้น
ของผม
ของมึงเองเหรอ
แต่ง เดิมแต่ง
รถไปไหนเลย
นั่นจอดอยู่ในตอนนั้น
จอดหน้าบ้าน เสื้อแววเสื้อแวววัดเกาะ ปืนไม่เคยคาด
ฮะ
นี่เร่งมันใช่ไหม
ไม่ใช่ที่ว่าไปติดกล้องมันก็กกัน
ปืนไม่เคยคาดเลยเขา นี่ รอบที่แล้วที่พี่จับมาทำปืนใช่ไหม ฮะทำประกอบปืนอย่างนั้นไหมก่อน
ทำบินนั่นนี่ที่ว่าทำมาเลย
ทีนี้มันปืนนี้ทำ เขาไว้มาทำให้ด้วยมันปืน อ่ะน้อง
ทำไม
ทำไม
ใช่ใช่มาช่วยชนอยู่แล้วคนไหนคน
พี่มือแววเรียนมาจากไหนวะ
แฟนแบบไหนแฟนผู้หญิงเดียวใช่พี่ใจ ใครเด็กเรา
ไอ้ปูน
ไอ้ปูนไอ้ปูนคือใครไอ้ปูนนั้น
ไอ้ปูนที่ผมมันตายที่กูว่า
ตายมาไหน
ว่าเจ้านี่ตัวบอกว่าเจ้านี่
ตายว่าเจ้าตายมาไหนตายมาไหน
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตัวผมบอกว่าเจ้านี่
อ๋อบอกว่าเจ้าว่าบอกว่าปืน
ว่าปูนตายแล้ว
ว่าปูนตายแล้วไอ้ปูนคือใคร
ร้านผมนี่ เป็นแบบนี้ครับเรียนพี่น้องผมนี่
พี่น้องเรา ถึงเราไม่ร้อนมั้งเลยในเมื่อเป็นร้านเป็นหกเด็กเราเดี๋ยววันนั้นยังอยู่กับเราตลอด
ผมโรนอะไรแต่ว่าพวกคือว่า
เห็น
ไม่ได้ทำอย่างนี้
มาเห็นเราหญิงเชื้อเห็นไม่ยันมั้งเลยถ้าเกิดในเมื่อว่าเป็นเด็กเราเห็นไม่ดิ้นรน
เลยนี่ไป
หาข้อมูล
ไม่ได้ทำหาข้อมูลอยู่ในโปรเจกต์
ฮะ
อันนี้ก็บุญตัวนี้เขาไปจอดหนีนี่ก็ออกไป
เฮ้ย
ไม่
ใช่ไหม
ไอ้จัดหัวบอกเลยผมไม่รู้ว่าไงผมไปไอ้ปุ๊บมาไอ้ปุ๊บมากันเนี่ย
ฮะ
เขามาไล่คนไล่คนมาเข้าประจำ
ฮะ
ประเทศยานี่ประจำมาถึงคว้าก็เลยอย่าน้องผม
เราไม่ทำเลยใครทำอ่ะ รถเราจอดตัวนี้รถมันจอดอยู่นี่
จอดนี่เลยผมตัวโบกกันเลยตัวโบกพี่หงตัวโบกข้างบ้านไอ้บุญนั่นเลยนี่ ว่านี่บนนี่เบื่อไปจากนี้ตึงรถจนนี้เลย
ไปอย่างนี้แบบใครอ่ะ
ผมไม่รู้มาไล่คน มันถดร้องมันถดไปเลย
เมื่อไร
จริงเลย
แต่ตกลงเรารู้ไหมว่ารถเวฟที่หมอนี่ของใคร
รู้เปิดบอยครับมา
เอ็นต่อไหนตามมองไม่รู้เลยเด้อ
ไม่ว่าไม่รู้หลักไม้ แต่ไม่รู้จะโค้งแต่จริงก็เงยไปปัตตานี
อ่านไม่เอา มันยำมันเบื่อน้องมันยำใจมันเบื่อติดตามมัน
ยำใจ
มันยำใจมันเบื่อติดตาม
ไม่ใช่ยำใจไม่รู้คิดแต่แค่อยู่ๆทุกคนมีเหตุผล
อะไรถึงทำให้เบื่อร้อยติดตามมันทำให้เบื่อร้อยนี่พี่ตามก่อนเราทำให้เบื่อ
ไม่คัดให้ผมเลยนี่
ถึงเราทำเบื่อร้อยติดตามไป
ไม่มีปัญหาอะไรเลยหรือไปเลยมีปัญหาอะไรเลย
แต่ถึงเราทำใจ
อีปิดปากมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
อะไรที่ทำเบื่อไรที่ทำไปเผื่ออะไรเพราะอะไรที่ทำในบอกพี่ดิ
ไม่ได้ทำเบียง
ถึงใครทำเหรอ
เดี๋ยวถ้ารู้มันไงคนก็อย่านี่ถึงบอกตายไปนี่ถึงผมเป็นตรงนี้ พี่เจ้าอะไรเดี๋ยวความมึงลาเราถึงเอ๊ะเลยไม่เจ้าหลบเตือนนะผมว่าเลยไปเจ้าเดินแต่กูไม่ได้ทำ เราไปป่าไปยกกันนั่นในกูเดี๋ยว
มันออกไปถึงตาย
ไอ้โอ๊ตผมไม่ได้ทำตอนนี้ผมเล่นได้เลยทำ
ใครทำอ่ะ
ไอ้โอ๊ตกับผมจริงเบียร์ไหม
ฮะ
ไอ้ไม่เป็นตรง จึงจีไอ้เกม
อะไรนะ
จีไอ้เกมไอ้ไก่บัต
อ่าฮะ
ถึงกับว่าผมรวมพวกกันในเพิ่งบอกกูไม่รวมดีถึงกับมึงแม่นึงไปโอ๊ตออกมา ผมมีไปใจคนเดียว เอาพยายามไปโลกอีแบน
เราหุ่นล็อกมา ถูกไหม
จีน่าล็อกมา
ฮะ ใครนะ
จีน่า
จีน่า จีน่าล็อกให้จีน่าล็อกมาเราให้จีน่าล็อกมาถูกไหม ถึงไม่รู้เบื่อ
ไม่ว่าจีน่าล็อกมานี้ที่ผมล็อกอีบ้าน ลองลุก โล จุดยิ้มรัวดู จุดอมไม่ได้หนามุนลังนะ แต่ไอ้ตัวทุกคดี
แต่ถึงไหนรถของไอ้นู่นคนตายรถไหนรถปูนเหรอ รถใคร รถใครรถใคร
รถเดียว
รถใคร รถใครฮะข้างบ้านรถใครน้อง แวว แวว รถใครน้องข้างบ้านรถใคร
ไอ้บอยขี้มา
รถใครรถใคร
ไม่รู้รถใคร รถหลักไม้คันนี้ดิ
ถึง
มีไล่กันรถมันให้ผมมาคันกันรถหลัก
เอาไปพาไปได้ที่พาไปได้ที่ พาไปได้เมื่อ แล้วเราบอกเองนี่เมื่อกี้ว่ารอยปูนไอ้ปูนเคมาก่อนแต่ก่อนหายไป
ผม
นี่ตัวรับเราแค่ตัวมันนี่
เอาลงมาลงมาพาไปที่ไป เอาพาไปที่พาไปที่รถก่อนนี่ ไปพามาพามา พามา
ปล่อยใจแม่
กี่เป็ดพี่กัน
ติดตา
ไปไป
เดี๋ยว
ไปน้องไปพาที่รถดิ ไปพาไปก่อน เมื่อกี้เราบอกรถใครรอยปูนใช่ไหมคันนี้ ถูกไหม ไม่ใช่นั่นแหละไม่ถึงเราบอกว่าปูนเคมาถูกไหมพานี้น้องนี่ข้าไปที่รถคันนี้ก่อนรถเครื่อง ถูกไหม ถึงเรารู้เมื่อไหร่วายปูนตาย
เดี๋ยวนี่ผิวตัวบอก
ใคร
ผิว
หงคือใคร
ญาติผมเหมือนกันญาติผมเหมือนกัน
บอกว่าปืน
พวกไอ้ปูนตายแล้วรู้ไหมพวกไอ้ปูนเนี่ยลุง
ถึงมันมาจอดเมื่อไหร่นี่ปูนนั้นเอารถนี้มาจอดเมื่อไหร่น้อง
คืนเลย
ฮะ
ต้องคืนได้นะ
ช่วงคืน
ได้เราต้องคืน
ช่วงคืนแสดงว่าก่อนตายนะกัน ฮะ
น่าว่า
น้อง
ประมาณนั้นเลย ที่มันออกไปนั่นน่ะ
ไอ้ปอท้อมาอีกทีเดี๋ยว
คนเป็นคนตายแล้วกี้มาเบื่อ
เดี๋ยวปอท้อมา
รถหลักไม้มันก็จบเลย
ฮะ
ยุงไล่มา
เขาวางกี่ตัว
ก็หันนั่นคือเราเที่ยว
มึงเอามาตอนไหนหรอ
ผมไปดูนี่ว่ามันอ๋อมันท้องน้ำขึ้นเร็ว นี่รถนี่มือหลักไม่ไปตอนนี้เนี่ยต้องกับเหล็กไหมผมไม่หกเลยเหรอ วันนี้เดี๋ยวผมนี่พี่น้องกันแล้ว
พี่น้องอะไรเราไม่ถูกร้อนเลย
ไม่ถูกโดดเบื่อผมมี โรคแบบ มัวกับยาบางเลยบางตัวกระโดดมา
ไอ้นู้นเคยว่าไอโอปาด
โอปาด
ทางวารี เปือนมึง
ลุงโอ้
ลุงโอ อยู่ไหนเดิน
ไม่รู้มึงจะชดอะไรหรอตั้งแต่หลักเองมันได้กูมันไอ้เดียว
นั่นน่ะโอปาดมันติดร่างถึงรุดมากันเนี่ย
ติดร่าง
มันติดใจทุกกันเลยเลย
หลักมัน
ตัวอะไรเด้
ไว้แบบนี้
ไม่เลยไม่ รถติดตุกโบนี่เอาไปเอารถไปลง
ไม่รู้มันแทนทุกมันเราไปนั่งกันทุกมันกัน
ตุ่มไม่ได้มีตุ่มกัน
ครับ
ป่าไปเอง
ไม่จะว่าคนไทย
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวคนเล่นในบ้านก่อนนะ
เพราะว่า
เอ๊ะ
ใครก็ขยะในทุ่มไปในบ้าน
นำคนที่ นำคนที่ เดี๋ยวใต้ตุ้งมือใต้ตุ้งมือทุกคนนึงเดี๋ยวไอ้แวว
บัตร
ป้าครับคน เดี๋ยวไม่ปื้อก่อย
อย่าได้ไม่มี
ไม่มีเดี๋ยวป้าไปเล่นในบ้านดิ
แบบ safe ไหมน้อง safe ไหม safe ใช่ไหม
ป้าไปเล่นในบ้าน
safe เหมือนเดิมเนาะ
เจ็บปุ้งเหรอนี่
safe พงกันใช่ไหม
ป้าไปเล่นในบ้าน
เออเอ็นสลิง
ไปเลย
เข้มยัง
ดีนะ
นี่เองก็ไม่ทัน
ไปเล่เก็บไปย่างแล้วป้าในละเอียดเอาใต้ตุ้งเลยเลยนั่น
ไอ้แววเล่นพง ไอ้แววชิดพงอะไรกัน แววชิดพงอะไรกัน แววเล่นพงเล่นพงอะไรกัน เล่นพงอะไรกันไอ้นี่กันนะน้องสาวนี่กันนะวะมัน ชิดพง ร้อนมาแล้วเฟิร์นมาแล้ว
ไก่ติ๋ว ไก่ติ๋ว ไก่ติ๋ว
ให้เห็นอะไรมากขึ้น
เอาดินเราไปยิงอะไรวะนี่มันเปรี้ยวอย่างนี้ใช่ไหม
นี่มันเทไหม
ครับนี่ดินไหมดินไหมยิงไงครับ ดินไหมพี่
ฉีดน้ำ
มันเอาใต้น้ำใต้เปมันมาฉีดน้ำล้าง
<laughs> กองเลือดกองเลือด
ถ่ายเพิ่มได้จะให้หนูวางป้ายเหมือนเดิม
เพิ่ม ให้อ้างอิงกับดีไว้ก็ได้
จริงๆหนูวางกลับใหม่ก็ได้นะแจ๊ค
หมายถึงเอา2 3 4แล้วใช่ไหมทุกอื่น ป้ายที่อื่นเสร็จหมดแล้วใช่ไหมถ้าเสร็จเอามาเลย
เนี่ยรอยดินไหมอีกไงมากรอบ
เก็บไปแล้วไม่เป็นไร
เอาดินมาโรยกรอบหมดเลย ครับ คือ
ขาว
ใช่แล้วครับ
ยังไม่ได้เก็บ DNA เลือดนะคะ
เปอร์เซ็นต์แล้วใช่ใช่
ก่อนไปหน่อยนะคะ
ครับผม
หมาไป หาจก
พอจะออกจากบ้านได้ผมต้องเลี้ยงนกกระตั้วเลี้ยงนกเกรง
หลังจากที่ เราได้ควบคุมตัวนายแววไว้ได้ บริเวณหลังบ้าน จากการ ตรวจสอบพบกองเลือด ซึ่งพิสูจน์หลักฐานแจ้งว่าเป็นเลือดของมนุษย์เป็นเลือดของคน
ผมเดินมาแมงวันตอมติด เลือดเนี่ยครับเที่ยวนายอยู่ ตรงนี้แดงเมื่อกี้มันกินหมดแล้ว วัน
ไอ้บอยบอย บอย กูกับบอย
เราต้องออกหมายจับมันให้ได้
พี่เสร็จแล้วถอยหน่อยพี่
อะไรแววอะไร อะไรแวว คืออะไรคืออะไรไหนบอกที คืออะไรคืออะไร
ปืน
ปืน
มันพามาเอา ไม่มีรอยขุดเลยมึงมั่วแล้ว
แววแววแวว
มีเบียร์
ชัดเจนน้องชัดเจนให้ชัดให้ชัด
เริ่มช็อตแล้ว ตอนกลางคืน
ฮะ
พงเดี๋ยวอันนี้ปรับความไวเดี๋ยว
คุณเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันต้องถ้าเป็นวัตถุมันต้องจับได้น้องถ้าเป็นโลหะมันต้องจับได้แววกันจะไหมน้องอย่าฮอกเลย ไม่ต้องฮอกน้องไม่ต้องฮอก
ก็มันลดน้ำฉีดน้ำเร็ว
ฮะวันเดียว มั่วแล้วมึง ตอนนี้มึงมั่วแล้ว
ถ้ามีโลหะมันต้องจับได้
มันลอยมีรอยก่อไฟ
เนี่ยนี่กองไฟ ใต้กองไฟ
มีรอยขุด
ไล่วัน กองไฟนี่ไล่ว่างเกิน อันดินแมนแหล่งว่าซื้อแหล่งว่า
รอยก่อไฟ
นี่รอยกองไฟอ่ะ
กองไฟรู้ไหมเหรอ กองไฟที่กองว่าไหนให้ชัดดิ แวว น้อง อะไรแมว
ปืน
ปืนเหรอ
อันนั้นคุณเลย
อันปูนเหรอ
เดี๋ยวพวกเอาแอนทับไปกันเนี่ย
อ๋อ
เอาไปลอยลุ้มแล้วนะ
นวลแต่ว่านวลนวลจริง ตอนแรกที่ นวลจริงแต่ว่าดี
พวกเราไปฉีดน้ำ
เชื่อได้เชื่อได้กันเอาแววนางแววนางก็ได้แววนางแววนางแววนาง อันนี้คืออะไรแววคืออะไรน้อง
ปืนครับ
ปืนเหรอปืนไหนปืนไหน
ใส่ห่ออะไรไว้ใส่อะไรไว้
ห่อห่อ
เอาอะไรห่อ
ฮะ เดี๋ยวยับออกไป เป็นปืนที่เราจ่ายทำไหมน้อง
ตัวเอสครับ
ก่อเอส ก่อเอสแบบไหนน้อง
ตัวเอสเนี่ยครับยิงดิ
ยิงใครยิงใครน้องยิงใคร
ยิงปูนครับ
ยิงไอ้ปูน เมื่อไรน้องเมื่อไร
แล้ววันเลย
หลายวันไหนกี่วันนะ
ตรงมัน
2-3 วันซึ่งนี่คืออะไรตรงนี้คืออะไร
ปืนครับ
ปืนใช่ไหมปืนอะไรน้อง
3-2ครับ
ปืนอะไรน้อง
2-2แมงน้ำ
2-2แมงน้ำใช่ไหมอ๋อไปรับการนี่ใช่ไหม
มึงชี้
ชี้เลยน้อง
ชี้ไอ้ต่อมาทางหน้านี่ ชี้เอาวางป้าย
เดี๋ยววางป้าย
โทษนะคะ
ครับผม อ่าฮะ
เดี๋ยววัดจะขอบ้านนะ ไปวัด
อือฮึ อ๋อ
ดู
เราแอบเมื่อไรน้องแอบไปเมื่อไรนี่
คืนนั้นคือ
หลังก่อเหตุน่ะเหรอ
ค่ะ ให้หนูหยิบ
ค่อยๆขึ้นมา ต่อเก็บภาพต่อเก็บภาพ
ไหนอ่ะ พี่ต่อ
ข้างในนี้มีอะไรบ้างอะเฮ้ย
ข้างในมีอะไรบ้าง
เฮ้ยไอ้แมวข้างในมีอะไรบ้าง
ปืนอย่างเดียวปืนอย่างเดียว
มีกระสุนไหม
มีครับ
เอาวางนะ
เดี๋ยวหนูเอากระดาษรองก่อน
กระดาษ
แป๊บเดียวค่ะกำลังเอามาค่ะ
ปืนไว้ละดำเป็นดำเลย
ไอ้กระบอกนี้ใช้ยิงใครอ่ะ ยิงไอ้บอยอ่ะ
ยิงไอ้ปูน
ยิงไอ้ปูนไอ้ปูนนี่ยิงตัวไหนตัวเช้าเหรอ
โอ้มึงห่ออย่างดีเลย
ยิงพร้อมกันก็คืนเหรอ โอ้โหเหรอ
ยิงครับ ยิงล้มมาเลย
ปืนอะไรอ่ะ
.22
ปืนไรน้องปืนไรนี่
2-2แม่น้ำ
2-2แม่น้ำพ่อดันรอง
กระบอกนี้ยิงใคร
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บนึงนะคะ
พ่อดันรองยิงใคร
กระบอกนี้ยิงใคร
ยิงปูน
ฮะ
ยิงปูนครับ
ยิงไอ้ปูน
แล้วยิงไอ้บอยล่ะ
ยิงบอยยิง
ถ่ายไกล
อีกกระบอกนึงใช่ไหม
ปืนบอกไหมปืนบอกไหน
แล้วใช้บอกไหนยิง
ใส่บอกไหนยิงน้อง
ผมอยากบอกนี้ยิงปูน
ทั้งอีกบอกนึง
ยิงกับ
ยิงบอกไหน
ยิงกับปืนไหน
ก็มองไม่รู้
อ๋อไม่ใช่ปืนบอกนี้ที่เหรออ๋อ
ถึงปืนใครอะกำมอมอนของใครอ่ะ
โอ้เนี่ย
ของเอ็กเหรอ
ครับ ผมจะกินก่อน
เราฟังกับไหนนะเมื่อกี้เราฟังกับไหนเราบอกฟังกับไหน ใช่ได้คุดนะเห็นแล้ว ใช่ใช่เสียมเหรอ เสียม
เสียมไปด้วย
เสียมเก็บมาตั้งนี่กันเสียม เสียม
แต่ไม้ไผ่นั้นเจอแล้วนะมึงอยู่ที่บ้านมึงต้อง3ท่อน อันเดียวกันเลย
มึงใหญ่เทียมนั้นใช่ไหมมึงใหญ่เทียมนั้นคุดใช่ไหม
เสียมนี่คุดใช่ไหมน้องนะคุณลุงฟังนี่ใช่ไหม ใช่ไหมแป๊ว
ใช่
เสียมนี่ใช่ไหมน้องคุด
ทีละชั้นก่อน
โอเค
ฮะ ใช่
แล้วด้ามมันอยู่ไหนวะหนุ่ม
เนี่ยครับ
อ๋อ มันถอด มันช่างปืนช่างทำปืน เราก่อนเราทำปืน
มันซ่อมปืนได้
วันนี้ก็ ซ่อมปืนมาซ่อมปืน แววถนัดเรื่องปืน
ปืนนี่เองได้ยังไงวะ ซื้อมา
ขนาดนี้ไม่เจอ
ให้นี่ก่อนก็ได้
22แมกนัมนะน้องนะ
เริ่มไปฉายเลย
22แมกนัม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เห็นปะแสงหน่อยแสง ใกล้ๆหน่อยใกล้หน่อย ยังไม่เห็นค่ะ
เดี๋ยว สืบสื่อที่รถมีรถนะมามีกำลังทิ้งไว้ได้จอด แชร์ location ให้ไปได้จอด ยังไม่ไปเดี๋ยวเรา กำลังเตรียม ใกล้ ช่วงนั้นไม่มีรถเลย
มีไหมไม่เห็นแม่ทีที่มันเหมือนติดอะไรอยู่ตรงนี้ สมิธ
ของดี
ซื้อมาลำกล้องเป็นอย่างนี้เปล่าวะ
ไม่ใช่เพิ่งเจีย
ถ่ายหน่อย
เพิ่งทำออกเพิ่งทำอะไรรับ
แสงโฟกัสหน่อยแสง
แวว ทำไมปืนเป็นแบบนี้ในบอกนี่น้อง
เดี๋ยวจะกลับไหม
ฮะ
ทำไหม
เราทำไหม
ตอนยิงมันเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าหลังจากยิงมันไม่ทำ ฮะ
ลอยได้แบบนี้
ผมบอกเลยผมไม่มีปืนมีปืนบองโซมอยู่
อ๋อ
เสร็จแล้วเหรอ
ยิงได้
ยิงได้ใช่ไหม
ส่องหน่อยส่อง
มันคนทำปืนเลย
ครับมันทำปืน
แวว
แล้วจับกำลังซ้อมปืนอยู่พอดีกำลังเตรียมปืน
โซนโฟกัสอันนี้
โอ๊ตใช่ไหมผม
ไอเอ็กเนี่ย มาที่นี่ได้ไหม
ทำปืน
ไปที่นู่นได้ไหม
กำลัง
มึงพากูไปเอาแม็กไลเนอร์
กำลังทำอยู่นะ
มึงทิ้งที่ไหนกันเนี่ย
เบา
แววน้อง คือตอนนี้แววต้องพูดนะน้องนะพูดเรื่องจริงนะน้องนะเข้าใจไหมตอนนี้นะคือมีไรแวววุ้ยนะนะ คือ มันจะนั่นแหละจำนวนแหละมันจำนวนหลักฐานแหละนะน้องนะต้องคุยเลยนะน้องเข้าใจไหมแวว
มันซ้อนเนาะ มันทับเนาะโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ติดเรื่องเดียวเนี่ย
ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม้ไผ่
ถุง
สามอันนะป๊อปเอาไม้ไผ่สามอันนั้นมาที่หน้าบ้านมันอะไม้ไผ่อะ ไม้ไผ่สามอันเนี่ย
เดี๋ยว ถ่ายรูปไปถ่ายไม้ไผ่นั้นหน่อย
มึงเอาไม้ไผ่
ต่อ
ไม้ไผ่กูไปเสียบแล้ว
ตามไปถ่ายไม้ไผ่หน่อย
แล้วไม้ไผ่
ที่อยู่หน้าบ้าน
เข้ารอยกับที่
ไปที่ค่ะไปถ่ายก่อนว่ามันอยู่ตรงนั้นก่อน
ตัด3 4 3ทีมึงตัดสาม
แกหยิบใส่ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยไป
ตัดรอบต้น
โอเค
พอดีเป๊ะเลย กูไปต่อแล้วไปต่อแล้วกูไปต่อแล้ว
นี่เป็นของเขา
เออ
ตัดไม่ได้ครับ
ตัดไม่ได้ได้ไงนี่กูต่อรอย
ตัดไม่ได้แล้วตัดมาจากไหน
เออกูต่อรอยแล้ว
โบ๊ทตัดมาให้ผมว่าจะทำอย่างอื่นก็จะทำในบิงเกอร์
เดี๋ยวไม้อันนึงไม้สอนเอามาจากไหน
ท่อนใหญ่
เทียน
ไอ้ท่อนใหญ่เนี่ยมันใช้ไม้ท่อนใหญ่มันบอกอยู่ที่นี่อยู่แล้วหลังจากยิงด้วยปืนก็บอกเนี่ยไม่ตายมันก็เลยทุบด้วยไม้ท่อนใหญ่
สีดำ
อ๋อ
สแลมดำแบบเนี้ย
ที่ออสไม่เคย
แสลมดำยาง
เหลืออยู่ที่ไหน
ไม้ท่อนใหญ่เหมือนไม้หมอน่ะเหมือนไม้หมอรถไฟอ่ะ
โอเค
ยังเหลืออยู่ไหมอะคะ
ยังเหลืออีกไหม หมดแล้วเยอะใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใช้เราใช้อะผืนใหญ่ไหมสแลมดำที่เราใช้อะผืนใหญ่ไหมเหลือจากอันนี้เนาะ เหมือนอันนี้
เหมือนอันไหนฮะ
อันนี้ค่ะ อันนี้เราเจอ
อ๋อแสลมที่เกิดเหตุใช่ไหม
เฮ้ยแล้วไอ้สีฟ้านั่นตกลง
เนี่ย
บอกถุงนอนมึงหรือเปล่า
ผมไม่ได้เป็นเต็นท์ของเอก
ฮะ
เต็นท์ของเอก
เต็นท์ใช่ไหม
ผ้าเต็นท์ที่อยู่ในซุ้มด้วยตรงนู้นมีซุ้มอยู่
อ๋อผ้าเต็นท์ที่ขึงที่ซุ้มได้เล่นยากันไอ้เอ็กพาไป ที่มันพาผมไปเมื่อกี้
ซุ้มไอ้บอย
พี่ใช้ยาง
เอ็กไม่อยู่
ในรถไหม ใช้ไหม
ที่ทำเป็นเชือกอ่ะเป็นผูกๆอ่ะ
ยางใน
ยางในรถอ่ะ
ไม่ใช่ยางในเป็น
เหมือนรอยมันเหมือนกันไงรอยบาก
เป็นยางนะ
รอยอยู่รอยบากนี่รอยบาก3-4แฉกอะข้างบนเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
ไม่นี่กันใช่ไหม
เนี่ย เนี่ย
ต้นรอย
เนี่ยมึงตัดไปใช่ไหม
อ๋อที่ตัดจากต้นไผ่
ตัดไปใช่ไหม
ต้นรอย
เนี่ยมึงตัด
จากไหนโบ๊ทตัดไป
เนี่ยมันมี3-4แฉกเห็นไหมล่ะ
ใช่
มันตัดอย่างเงี้ยเฉลียว ดูกล้องดูกล้องนะ
แวว นี่คืออะไรน้อง
นี่คืออาวุธปืนครับ
อาวุธปืน
จะโกยครับ
ปืนของใคร
ปืนใคร
ปืนของผมครับ
ใครนี้อาแวว
เปืนให้มาครับ
ฮะ
เปืนให้มา
ปืนอะไรนี่น้องกล็อก
19ครับ
กล็อก19เหรอ ปืนที่เราถวายทำได้น้องนี่ปืนนี้
ปืนก่อไว้ก่อเหตุครับ
ยิงใคร
ยิงนายท้องคนนั้นเนี่ย
ใครกับใครอ่ะ
นายปูนกับนายบอย
ยิงปูระบอยเหรอ อ๋อที่เราพามาแอบไปเหรอ
ครับผม
อือหือ
โอเคโอเค
โอเคโอเค
จัดตุ้งเลยเนี่ย คือจัด
คือชัด
เออ
เราทำกี่คนน้องเรายิงกี่คน
คนเดียว
เราทำคนเดียวใช่ไหม
ครับผม
เอาใส่ถุงใส่ถุง
บริเวณ โคนไม้ข้างบ้านนะ เป็นจุดที่ซุกซ่อนอาวุธปืนไว้ เป็นต้น โคนไม้ข้างคอกวัวใกล้บ้านข้างบ้าน เป็นจุดที่ซุกซ่อนอาวุธปืน กระบอก ที่ใช้ก่อเหตุยิง2 ศพ
ครับ ผมเขียนว่าของกลางห้ามแตะแล้ว เดี๋ยวเขียนของกลางห้ามแตะจะได้คนไม่ไปเริ่ม